นายกสวัสดีครับผม
ยางจนเมื่อยไว้ยังเหรอแม่
โอ้ดี แล้วมองได้ล่ะให้ใส่ปุ๋ยเฮาปุ๋ยสร้างสองพลัง
นี่แล้ว
มองนี่สิครับ
แม่นเบิดเลย
นาหวานเลยครับท่านนายก
ครับครับครับหน้าหวานหน้าหวาน
อ๋อเป็นนาหวาน เป็นข้าวอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะลิครับ
ครับเออข้าวมะลิติ
พวกข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
โอ้
เออ
เอาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
เออข้าวมะลิตรงนู้น
อ๋อทางนั้น
ฝั่งนั้น
มะลิจะเตี้ยกว่าเนาะ
ครับ
แต่ข้าวเหนียวจะสูงมากป้าท่วมหัวพี่เลยตัวนั้นกำลังถอกกำลังออกรวงแล้ว
กำลังออกรวง
ใส่ทั้งหมดนี้มีกี่ไร่ครับท่านนายกครับ
2 ไร่
22 ไร่ ที่ใส่ปุ๋ยช้างสองพลังไปกี่กระสอบ
แค่20 สอบ
ครับ 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 กีบครับ
32 กีบบาทนาหวานรับมาดีนะเม็ดเดียวออก32
ครับหน้าหวาน
กีบโอ้
ครับ
ในสายตา
ได้2 เท่าครับ
สองเท่าแน่นอนนะ
2 เท่าแน่นอน
โอ้โหรวงใหญ่มากนะกอใหญ่มาก
รวงใหญ่ครับลดต้นทุนอีก
ครับผม ลดต้นทุนเห็นบอกว่ากี้ที่คุยกันเนี่ย
ประหยั ดทั้ง ครับ
ท่านนายกบอกว่าปีที่แล้วใส่เคมีนี่ใช้ต้นทุนประมาณ 40,000
ครับผม
ปุ๋ยเคมีนี่ 40,000
ครับผม
แต่ปีนี้คนหวานเขาบอกใส่แค่10 กระสอบเองนะ
แค่ 10 ถุงเล็กๆเลยไม่ใช่ถุงใหญ่นะ
10 ถุง 10 ถุง ใช่ถุง25 กิโล
ถุงเล็กๆครับ
ถุงสีขาวใช่ไหมฮะ
ถุง20
22
เออ
ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเห็น
ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ช้างสองพลัง
ครับใช่ครับ
จะเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่สีคนละสีเนาะ สีแดงออกแดงๆนะครับ แต่รวงใหญ่กว่าข้าวเจ้าอีกนะ ข้าวเจ้าโอ้โห นี่ขนาดนาหวานนะเนี่ย ขนาดนาหวานขอดูหน่อย โอ้โห ครับนี่คือผลงานของปุ๋ยอินทรีย์ช้างสองพลังนะครับ
ครับ
นี่คนหว่านกับมือนะครับยืนยันอีกครั้งพี่
กบาลกับมือจริงๆครับ
ครับ22 ไร่
22 ไร่ต่อปุ๋ย 10 กระสอบปุ๋ย
10 กระสอบ ปุ๋ย25 กิโล10 กระสอบนะครับ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
ช้าง
ตาช้างสองพลัง
ตาช้างสองพลัง
ครับ
ยืนยันได้ 100% คิดว่าผลผลิตปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
100% ครับ คุ้มค่ามากครับ
ต่างกับทุกปีไหม
ใช่ครับต่างกว่าทุกปี
คิดว่าจะได้ไหมสัก100 ถังต่อไร่นี่คิดว่านะ
น่า
น่าจะถึงนะผมเห็นมันดูมันกอใหญ่มากเลยเนี่ย
จะได้ครับ ครับ
มันหนามากเลยนะฮะมันหนามากเลยนะโอ้โหนะครับ เดี๋ยวต่อพี่กรีต่อ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ รวงใหญ่ ปกตินาหวานมันจะได้ไม่หนาขนาดนี้เนาะ
ครับ
นี่แต่หญ้าเนาะ แต่นี่หญ้าไม่ขึ้นเลยเนาะ
แต่ยาก ขนาดมันแรงผมไม่ตกต้องตามฤดู
อ๋อนี่ช้างสองพลัง